สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้หนูจะพาพี่ๆไปไหว้ขอพรกับเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา ที่วังนาคินทร์เกาะคำชะโนดกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าสู่เกาะคำชะโนดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พอเข้าถึงบริเวณภายในเกาะคำชะโนด บรรยากาศก็เย็นแตกต่างจากข้างนอกมากเลยค่ะ รู้สึกว่าขนลุกแบบแปลกๆมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าปู่และเจ้าย่ากันแล้วนะคะ คนที่มากราบไหว้ขอพรเยอะมาก ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะเนี่ย ที่นี่ก็จะมีคนนำสวดบูชาและขอพร หนูก็เลยไม่ต้องอ่านบทสวดเอง ไม่งั้นขอพรไม่จบแน่ๆเลยค่ะ ดูจากพานดอกไม้และเครื่องเส้นไหว้ต่างๆ คือเยอะมากๆ นี่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าปู่และเจ้าย่า ตอนหนูกำลังไหว้ขอพรอยู่ คนก็ทยอยเข้ามาต่อคิว เพื่อจะกราบไหว้บูชาเรื่อยๆเลยค่ะ ดูพานแต่ละอันสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่คนไปไม่รู้กี่รอบแล้ว พานก็ยังเยอะเต็มโต๊ะตลอดเลย มาค่ะพี่ๆทุกคนมาขอพรด้วยกันค่ะ
พระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธา
หลังจากหนูขอพรให้ตัวเองเสร็จแล้ว หนูก็ขอพรให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ใครที่มาดูคลิปหนูคลิปนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนถูกหวยกันนะคะ อี พี หน้าหนูจะพาพี่ๆทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆเกาะคำชะโนดกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย